สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำ อี เอ็ม วี นะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ จากโจทย์นะครับ ห้างสรรพสินห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งทำสัญญาสั่งซื้อบลูเบอร์รี่จากต่างประเทศ เพื่อจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตของห้าง โดยที่สั่งซื้อเป็นกล่องขนาดเล็ก ซึ่งจะจำหน่ายได้ทันทีต้นทุนเป็นกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และจะขายในราคากล่องละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโดยจะมีการจัดส่งมาให้ทุกสัปดาห์ตามที่ทำสัญญากัน แต่ถ้าไม่สามารถขายได้หมดภายในหนึ่งสัปดาห์ ภายหลังจากที่จัดส่งจะถือว่าเป็นสินค้าเสียจากประสบการณ์ของต่างๆ ทำให้ทราบถึงความต้องการดังนี้นะครับจำนวนบลูเบอร์รี่ที่ลูกค้าซื้อต่อกล่องนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จำนวนในสัปดาห์ สาม หก เก้า เจ็ด นะครับ พอเราได้ตัวเลขมาปุ๊บเราสร้างตารางตารางออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาจำนวนสัปดาห์ใส่ตามไปเลยนะจากโจทย์นะครับ ครับทีนี้เราจะมาคิดความน่าจะเป็นนะเราคิดยังไงครับ เราเอาจำนวนในสัปดาห์มารวมกันนะฮะมาบวกกันปุ๊บได้ยี่สิบห้าทีเรามาคิดฮะของแต่ละช่องนะครับ ก็ช่องสามช่องแรกก็เป็นสามนะครับ ก็หารด้วยเลขรวมนะครับและความน่าเป็นของช่องนั้นนะครับทำเหมือนกันทุกช่องเลยครับโดยคูณกับยี่สิบห้าหมดเลยครับโดยหารนะฮะโทษทีครับ พอคิดออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขจะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วเราจะเช็คว่าไงว่าถูกนะครับ เราต้องเอาทุกอย่างมาบวกกันนะครับ โดยที่เลขที่เราคิดนั้นจะได้ออกมาไม่เกินหนึ่งนะครับ ถ้าเกินหนึ่งถือว่าผิดนะฮะหารได้หนึ่งครับถือว่าถูกครับ แล้วนี้เราจะคิดยังไงต่อครับ เราต้องมาคิดจำนวนของสินค้าถ้าเกิดเราขาย โดยตามราคาขายฮะเราได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบนะฮะแล้วใส่ตามไปเลยฮะ โดยใช้จำนวนลูกค้าซื้อตั้งฮะแล้วคูณด้วยสองร้อยเก้าสิบทุกช่องครับทีนี้เราได้ตัวเลขนะครับ เรามาทำต่อนะฮะ โดยการแบบนี้ฮะ เอานี่มาแล้วลบด้วย ตัวนี้ฮะ สี่สิบครับ คูณกับราคาต้นทุนฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เอาคูณไปเลยฮะ แล้วใส่วงเล็บปิดทุกช่องนะครับ โดยเราจะทำเป็นทีละช่องลงมาฮะ เป็น เป็นขั้นฮะ ทำให้คิดง่ายกว่าครับ เหมือนเดิมครับ เอาช่องนี้ฮะคูณต้นทุนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะ ได้ตัวเลขมาครับเราก็ทำ ห้องขวาต่อเลยครับเพราะเรา ที่ง่ายๆเลยครับเพราะเราสั่งซื้อมาแค่สี่สิบกล่องฮะต่อให้ลูกค้าต้องการซื้อนะครับห้าสิบเรามีได้มากสุดแค่สี่สิบ ก็คือ ห้าพันหกร้อย นะฮะ เราใส่ตามไปเลยครับ ช่องล่างก็เหมือนกันครับสั่งซื้อห้าสิบแต่ ต้องการหกสิบแต่เรามีแค่ห้าสิบเราก็ได้แค่ห้าสิบ ใส่มาเลย ทีนี้เรามาคิดช่องนี้ครับ จะคิดยังไงครับก็เอาตัวนี้ตั้งครับ ลบนะครับแล้ว นี่ครับใส่จำนวนที่เราสั่งซื้อครับ ในช่องนี้ครับ คูณนะ แล้วคูณราคาต้นทุนครับก็ได้คำตอบนะฮะ นี่ครับ เหมือนเดิมครับเราใช้ช่องแรกครับเพราะ ลูกค้าต้องการซื้อ ข้อนี้ครับ ซื้อสี่สิบครับแต่เราเราสั่งซื้อมาหกสิบก็เป็นสินค้าเสียนะฮะ เก็บเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ นะครับต้นทุน เล็บปิดอ่า เสร็จแล้วครับแล้วทีนี้เรามาสังเกตนะครับ แต่เลขนะครับจะต่างกันพันห้านะครับทีนี้เราไม่ต้องคิดเลยครับอันนี้ พันเจ็ดพันนะเราลบไปพันห้าฮะเหลือห้าพันห้า สามพันครับไม่ต้องคิดเลยครับ หรือใครจะคิดก็ได้เพื่อความชัวร์นะครับ นี่ครับก็เลยโชว์ให้ดูครับ นี่คือช่องที่สามนะนี่คือนี้ฮะ ลบนะครับวงเล็บ นี่ฮะ เห็นไหมครับห่างกันพันห้าทุกช่องนะฮะ ครับ เอาละครับหลังจากที่เราคำนวณเลขทุกตัวแล้วเรามาทำ เรามาเปรียบเทียบ อี เอ็ม วี นะครับว่าควรสั่งซื้อกี่กล่อง ได้ กำไรมากที่สุดนะครับแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ก็กำหนดแต่ช่องไปเลยครับว่านี้ เราได้มาคำนวณกันครับ อ่าครับ ได้นี้แล้วเราก็มาทำนะ หลังช่องสั่งซื้อกล่อง อี วี สี่สิบครับแล้วนี่ครับห้องสี่สิบนะครับ แล้วเราคิดไล่ไปเลยครับ โดยคูณกับจำนวนความน่าเป็นของมันนะครับ แล้วเราต้องบวกกันทุกช่องนะครับ นี่ครับได้เป็นห้าพันหกนะครับ ทำช่องต่อไปเลยครับช่องห้าศูนย์ครับ ประมาณร้อยห้าสิบสองครับ ยังไม่แน่ใจครับว่ามากที่สุดหรือเปล่าแล้วทำไปเรื่อยๆเลยครับ ทำทุกช่องเลยครับเราจะรู้ครับ เจ็ดพันแปดครับ อีกช่องนึงครับ ทีเราก็ได้คำตอบแล้วครับ ช่อง เรา ห้าหกศูนย์ได้มากสุดฮะ ตอบเลยครับ ควรสั่งซื้อ หกสิบ กล่อง ต่อสัปดาห์ ได้กำไร สูงสุด เจ็ดพันแปดครับ นี่ครับจบแล้วครับ เอาละครับหลังที่เราได้ตาราง อี เอ็ม วี แล้วนะครับเรามาทำตาราง อี โอ วี ตารางค่าเสียโอกาสต่อเลยนะครับ นี่ครับแล้วเรา copy ตารางมาเลยครับ รูปแบบนี้ครับแล้วลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกครับตัวนี้ครับ ลบตัวนี้ทิ้งออกครับ ข้างล่างไว้เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราก็กลับไปดูโจทย์นะครับ โจทย์ให้ว่า เราขายกล่องละสองร้อยเก้าสิบแต่ว่าต้นทุนเป็นร้อยห้าสิบเราก็มาดูเลยฮะ อันนี้ครับ เราสั่งซื้อ สี่สิบขายลูกค้าไปสี่สิบ เป็นศูนย์ครับข้างในเราเป็นศูนย์แล้วก็ใส่ลงมาเลยฮะใส่ตามเลยครับตามช่องเลยครับ แล้วเราเห็นแล้วว่า กำไร ต่อกล่องนั้นสองร้อยเก้าสิบ นะครับลบด้วยร้อยห้าสิบ กำไรเป็นร้อยสี่สิบนะครับ แล้ว อันนี้สั่งมากกว่าสิบแล้วก็ร้อยสี่สิบคูณสิบได้เลยครับ นี่ครับได้พันสี่ฮะแล้ว ใส่เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันครับ คูณอันนี้ห่างกัน ห่างกับห่างกับศูนย์นะฮะห่างกับช่องแรกเป็นยี่สิบนะฮะแล้วใส่ตัวเลขยี่สิบไปเลย นี่ก็ห่างสามสิบแล้วใส่ไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วใส่ตามลงมาครับเราได้ตัวแรกแล้วใส่ตามลงมาเลย ครับ นี่แล้วนี้เราจะเห็นได้ว่า เรา มีต้นทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่อันนี้เราขายไปแค่ สี่สิบ ร้อยห้าสิบนะฮะแล้ว รู้ครับแล้วต้นทุนร้อยห้าสิบ เราขายได้แค่สี่สิบแล้วขาดทุนสิบบาทแล้วคูณไปสิบครับแล้วขาดทุนสิบกล่องนะฮะ นี่ครับ นี้เรา สั่งซื้อ หกสิบครับยี่สิบครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับสามสิบครับผม นี่ครับแล้วช่องอื่นเราใส่ตามมาเลยครับ เพราะห่างกัน ในจำนวนเหมือนกันครับ นี่ครับ เราได้แล้วครับตาราง อี โอ วี ครับจากนั้นเรามาทำคิดต่อว่า สั่งซื้อกี่กล่องค่าเสียโอกาสน้อยที่สุด แล้วทำตามเลยครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับเหมือนตาราง อี เอ็ม วี เลยครับ ศูนย์ไม่ต้องนับนะครับ นี่ครับคูณไปเลยครับ นี่ครับค่าเสียโอกาสสองพันห้าร้อยยี่สิบ มาสุด น้อยสุดหรือเปล่ายังไม่ยังไม่ครบนะครับ ที่ต่อไปครับ เหมือนเดิมครับศูนย์ไม่ต้องมันรวมครับ นี่ครับพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่ต่อเลย เปิด ข้อสุดท้ายครับ เจ็ดสิบกล่องครับ นี่แล้วได้แล้วครับคำตอบ E O อันไหนตั้งสิ่งนี้เราต้องการน้อยที่สุดนะครับ นั่นคือ อี โอ วี หกสิบนะครับแล้วได้คำตอบครับ ตอบเลยครับ คนสั่งซื้อ หกสิบกล่อง ต่อสัปดาห์ ค่าเสียโอกาส น้อยที่สุด หนึ่งพันสิบสองบาท